แสงดาวสวยนิดนึงหญิงสาวที่ควรจะมีความสุขที่สุดป่วยเป็นโรคลูคิเมีรยระยะสุดท้ายหมอบอกว่าเธอมีชีวิตอยู่ได้แค่หกสิบวันเท่านั้นวันแรกที่เธอรู้เธอบอกเลิกกับศรัทธาชายหนุ่มที่เธอรักทำไมคุณทำกับเจ๊อย่างนี้ อไปไปในอย่างที่ชีวิตต้องเผชิญความยากลำบากสิ่งที่คนเราต้องการคืออะไรสวยนิดนึงเซ็กซี่ ขาดเธอไปสักคนฉันจะทนอยู่ยังไงมีรึจริงจริงแทนแต่คุณไม่ให้คุณแทนเธ้เลย